เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการปันรัก Sharing Love ครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับรับหน้าที่ในการดำเนินรายการคุณผู้ฟังครับรายการปันรัก Sharing Love จะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังด้วยการแบ่งปันสาระดีๆพร้อมกับคำหนุนใจที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังนะครับดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาด้วยความหวังและกำลังใจนะครับหนึ่งรายการที่มาพร้อมกับเนื้อหาที่จะส่งมอบความรักความห่วงใยนะครับไปถึงผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือที่เราเรียกกันว่าผู้พิการนั่นเองนะครับซึ่งเนื้อหานะครับจะทำให้ผู้ที่ได้รับฟังมีทัศนคติแง่คิดหรือว่ามุมมองที่ถูกต้องนะครับในการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปที่มีความสมบูรณ์ด้านร่างกายสติปัญญารวมถึงผู้พิการและก็ผู้สูงอายุจำนวนมากมายในสังคมนะครับคุณผู้ฟังหลายๆท่านคงจะพอทราบกันดีนะครับว่าบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายและก็สุขภาพนั้นนะครับก็หมายถึงบุคคลที่มีความผิดปกติบกพร่องหรือว่าสูญเสียอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งหรือหลายส่วนนะครับและก็ไม่สามารถควบคุมการทรงตัวได้หรือทำได้ยากหรืออาจจะไม่ได้เลยนะครับมีการเคลื่อนไหวของแขนขาไม่สัมพันธ์กันมีอาการสั่นเดินเซหรือว่าอาจจะเป็นบุคคลที่บกพร่องเนื่องจากสุขภาพหรือว่าอุบัติเหตุก็ได้นะครับและอื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ฟังซึ่งบอกเลยนะครับว่าสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุครับวันนี้ปันรัก Sharing Love ขอร่วมส่งต่อความรักและข้อมูลดีๆนะครับไปถึงคุณผู้ฟังทุกๆท่านในหัวข้อการดูแลและรักษาผู้พิการครับเนื้อหาในรายการจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อครับ
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดินที่ใดแน่ใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อต่างเราก็รัก จักเก่งกูฉันใด ใจเรานั้นแน่นอน ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักเธอจริงแน่ใจขอวอนก่อนตัดใจร้างลา โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าควรหา โอ้ใจ นะ ใหญ่ล้ำมา ถึงเธอ ร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแต่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าควรหา โอ้ใจ นะ ใหญ่ล้ำมา ถึงเธอ ร่ำไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบแต่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมม มอบกายพักพิง แอบแนบอิงนิรันดร์ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แอบแนบอิง นิรันดร์
กลับเข้าสู่รายการปันลัก Sharing Love กันต่อนะครับ ผลิตรายการโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ยังคงอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับคุณผู้ฟังและวันนี้กับหัวข้อการดูแลและรักษาผู้พิการครับ โดยมีผมเอ็มนิรันดร์จันทจรเป็นผู้ดำเนินรายการครับ อย่างที่กล่าวไปในตอนต้นรายการนะครับคุณผู้ฟังว่าความพิการเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุนะครับ และการพิการแต่ละประเภทก็แตกต่างกันออกไปก่อนที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับการดูแลรักษานั้นนะครับ ผมอยากจะให้ทุกๆท่านได้เข้าใจคนพิการในแต่ละประเภทกันก่อนนะครับ ซึ่งประเภทของความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือว่าสุขภาพอาจจะแบ่งออกได้ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง บกพร่องทางด้านระบบประสาทนะครับ เช่น บุคคลสมองพิการนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ คุณผู้ฟังว่าบุคคลสมองพิการไม่ใช่บุคคลปัญญาอ่อนนะครับแต่หมายถึงสมองส่วนที่ใช้ควบคุมกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งบกพร่องนะครับ หรือว่าสูญเสีย ซึ่งก็อาจจะทำให้มีปัญหาในการเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็มีลักษณะที่แตกต่างกันไปด้วยครับ เช่น กล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือว่ากล้ามเนื้อเคลื่อนไหวช้า ทรงตัวได้ไม่ดีนะครับ ซึ่งแต่ละคนมีมากมีน้อยแตกต่างกันไปครับ ความบกพร่องจะเกิดขึ้นตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุประมาณ เจ็ด ปีนะครับลักษณะที่เห็นได้ชัดเจนของบุคคลสมองพิการก็มีดังต่อไปนี้นะครับคุณผู้ฟังก็คือกล้ามเนื้อหดตัวเกร็งซึ่งเป็นลักษณะความผิดปกติของการควบคุมการเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวช้ามีอาการเกร็งซึ่งเราจะพบบุคคลที่มีอาการในกลุ่มนี้มากที่สุดนะครับคุณผู้ฟังต่อมากล้ามเนื้อควบคุมการเคลื่อนไหวได้ยากก็จะมีลักษณะแขนขาไม่สัมพันธ์กันครับหันไปตามทิศทางต่างกันคุณผู้ฟังครับและต่อมานะครับกล้ามเนื้อตึงตัวก็จะมีอาการสั่นเดินเซ ควบคุมการทรงตัวได้ไม่ดีนะครับซึ่งเราจะพบบุคคลที่มีอาการในกลุ่มนี้เนี่ยน้อยที่สุดนะครับและก็ยังมีอีกนะครับแบบผสมครับคุณผู้ฟังซึ่งมีลักษณะรวมกันตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมีอาการเกร็งร่วมกับการเคลื่อนไหวของแขนขาไม่สัมพันธ์กันนะครับหันไปคนละทิศคนละทางครับคุณผู้ฟังควบคุมการทรงตัวได้ไม่ค่อยดีและก็เดินเซด้วยนะครับ นั่นคือลักษณะที่มองเห็นได้ชัดของบุคคลสมองพิการนะครับ ต่อมาลักษณะที่สองก็คือบุคคลที่มีความบกพร่องทางระบบกล้ามเนื้อและกระดูกครับ เช่น กล้ามเนื้อเปลี่ยน ไขข้ออักเสบครับ ลักษณะต่อไปครับนั่นคือลักษณะที่สามก็คือไม่สมประกอบมาตั้งแต่กำเนิดครับ เช่น น้ำครั่งในสมอง แขนขาด้วนหรือกุดนะครับ แขนขามีขนาดใหญ่เล็กผิดปกติไปจากที่ควรจะเป็นนะครับคุณผู้ฟัง และลักษณะที่สี่ครับก็คือ สภาพความบกพร่องทางด้านร่างกายและสุขภาพครับ เช่น บกพร่องจากอุบัติเหตุไฟไหม้ แขนขาขาด โรคติดต่อ เช่น โปลิโอ อะไรทำนองนี้นะครับคุณผู้ฟัง การได้รับอันตรายจากการคลอดหรือว่าบกพร่องเนื่องจากสุขภาพ เช่น โรคหืด โรคหัวใจ โรคปอด โรคเอดส์ และอื่นๆนะครับ นี่คือลักษณะทั่วไปของผู้พิการที่เราอาจจะพบเห็นกันได้นะครับคุณผู้ฟัง ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าการดูแลและรักษาผู้พิการเหล่านี้จะสามารถปฏิบัติได้อย่างไรกับรายการปันรัก Sharing Love ในช่วงหน้าครับ
อยากข่มตานอนทั้งคืน แล้วฝัน ถึงกัน ไม่อยากตื่นพบใคร อยากนอนอยู่ร่ำไป อย่างนี้ทั้งคืน จะหยุดเวลาไว้ฝัน ได้ไหม จิตใจเราต้องกันผูกพันแต่แรกเจอต่างคนต่างรู้ดี แต่ฝันลำเอียง ไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์เจอกันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงแป๊บเดียวยังไม่พอ อยากเหมือนในฝัน สุขนั้นเกินพอสองเรายั่วเย้าพนออยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝันไฟส่งใจถึงกัน จะหยุดเวลาไว้ฝัน ได้ไหม จิตใจเราต้องกันผูกพันแต่แรกเจอต่างคนต่างรู้ดี แต่ฝันลำเอียงไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์เจอกันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงแป๊บเดียวยังไม่พอ อยากเหมือนในฝันสุขนั้นเกินพอสองเรายั่วยาวพนอ อยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝันไฟส่งใจถึงกัน
กลับเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love กันต่อนะครับซึ่งผลิตรายการโดยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่โดยผมเอ็มนิรันดร์จันทจรนะครับรับหน้าที่ในการดำเนินรายการและวันนี้นะครับอยู่ในประเด็นการดูแลและรักษาผู้พิการนะครับเราก็ได้รู้จักลักษณะของคนพิการในแต่ละประเภทกันไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะครับหากวันหนึ่งเราต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเขาเหล่านั้นวันนี้นะครับรายการของเราจึงอยากจะส่งมอบความรักดีๆผ่านเนื้อหาไปถึงคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับเอามาดูกันต่อเลยนะครับคุณผู้ฟังการดูแลและรักษาผู้พิการแต่ละแบบนั้นนะครับสามารถทำกันได้อย่างไรนะครับบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายนะครับคุณผู้ฟังหรือว่าสุขภาพเนี่ย ย่อมมีข้อจำกัดนะครับในการเคลื่อนไหวเช่นการนั่งการยืนการนอนและการเดินครับดังนั้นแล้วนะครับบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือสุขภาพจึงมีความจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือด้านต่างๆนะครับเพื่อช่วยให้เขาสามารถเคลื่อนไหวเดินทางหรือสามารถทำกิจกรรมได้ใกล้เคียงกับคนทั่วไปมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับและเรามาดูนะครับหนึ่งก็คือการบริการรักษาและพยาบาลครับบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือว่าสุขภาพนะครับคุณผู้ฟังจำเป็นต้องได้รับการรักษาเป็นระยะระยะนะครับเช่นการรับประทานยาการผ่าตัดเพื่อรักษาและก็ปรับแก้ความพิการการรักษาแผลกดทับและโรคแทรกซ้อนซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ สอง บริการฟื้นฟูสมรรถภาพครับโดยทั่วไปนะครับคุณผู้ฟังบุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือว่าสุขภาพจำเป็นนะครับจะต้องได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพตั้งแต่แรกเกิดหรือว่าแรกพบความพิการครับและต้องได้รับการบริการฟื้นฟูสมรรถภาพอย่างต่อเนื่องด้วยเพื่อให้สามารถพัฒนาการเคลื่อนไหวการเดินทางหรือประกอบกิจกรรมต่างๆได้ด้วยตัวเองนะครับอันได้แก่ บริการฝึกการนั่ง ยืน ทรงตัวเดิน ฝึกการช่วยเหลือตนเองในการประกอบกิจวัตรประจำวันนะครับ อาทิเช่นการรับประทานอาหาร แปรงฟันอาบน้ำ ขับถ่ายแต่งกายเป็นต้นนะครับ ฝึกการใช้มือประสานกับสายตา ฝึกการหยิบจับสิ่งของ ฝึกทักษะสังคมครับคุณผู้ฟังเพื่อให้เขาเองสามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างเหมาะสมนะครับ และก็เพื่อมีสุขภาพกายและก็สุขภาพใจที่ดีนะครับ และเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป รวมทั้งการฝึกอาชีพ เรามาดูกันนะครับว่าวิธีดูแลรักษาผู้พิการอีกอย่างคืออะไรนะครับ นั่นก็คือสิ่งนี้เลยครับ การให้สิ่งอำนวยความสะดวกครับ กายอุปกรณ์คุณผู้ฟังครับ กายอุปกรณ์และก็เครื่องช่วยคนพิการนะครับ บุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือว่าสุขภาพ ต้องการกายอุปกรณ์ครับ และก็เครื่องช่วยคนพิการที่สอดคล้องกับความต้องการของแต่ละคนด้วยครับ เช่น เหล็กประคองขา แขนเทียม ขาเทียมนะครับ เฝือกตามมือ รองเท้าพิเศษนะครับ เครื่องช่วยเดิน ไม้ค้ำยัน และก็เก้าอี้ล้อเป็นต้นนะครับต่อมาซึ่งการปรับสภาพสิ่งแวดล้อมครับ บุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายนะครับ หรือว่าสุขภาพสามารถเคลื่อนไหวเดินทาง หรือว่าประกอบกิจกรรมได้นะครับคุณผู้ฟังโดยใช้กายอุปกรณ์ หรือว่าเครื่องช่วยคนพิการ แต่บุคคลที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายหรือสุขภาพนั้นยังต้องการการปรับสภาพสิ่งแวดล้อมเพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนไหวนะครับ เช่น พื้นทางเดินห้องน้ำประตูโต๊ะและเก้าอี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาก็คืออันที่สี่นะครับคุณผู้ฟังเราลองมาดูกันว่าเราจะสามารถช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นได้อย่างไรบ้าง นั่นก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือครับคนพิการเนี่ยคุณผู้ฟังมีข้อจำกัดมากยังจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือในลักษณะต่างๆอีกด้วย เช่น ช่วยป้อนอาหาร ช่วยเคลื่อนย้ายขึ้นหรือว่าลงจากเก้าอี้นะครับ ช่วยเข็นรถเก้าอี้ล้อคนพิการ และก็ช่วยอุ้มขึ้นบันไดในอาคารที่ไม่มีทางลาดชันหรือว่าไม่มีลิฟต์นั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลต่างๆที่รายการของเราได้นำเสนอไปนั้นนะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับท่าน หากท่านมีบุคคลที่เกี่ยวข้องมีความพิการก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ และหากท่านไม่มีบุคคลที่เกี่ยวข้อง หรือว่าไม่มีใครที่เป็นคนพิการในครอบครัว สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คุณผู้ฟังนะครับได้เข้าใจ และก็รู้ถึงวิธีการดูแลคนพิการด้วยนะครับ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้วาดมันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาน
ให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
จงปฏิบัติต่อคนอื่นเหมือนอย่างที่พวกท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน จากพระธรรมลูกาบทที่หกข้อสามสิบเอ็ด คุณผู้ฟังครับ การที่เรามีหัวใจที่อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี เพราะว่าการช่วยเหลือกันและกันนั้นนะครับ ก็จะทำให้ผู้ที่ได้รับและเรานะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่กระทำก็มีความสุขทั้งกายและใจด้วยนะครับ อย่าลืมให้เรานะครับมาเริ่มต้นทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม เพื่อคนพิการ และเพื่อผู้ที่อยู่ร่วมกันอีกมากมายด้วยนะครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับฟังรายการจนมาถึงในช่วงสุดท้ายนี้ หากคุณผู้ฟังต้องการอยากจะแบ่งปันข้อคิด คำหนุนใจดีๆนะครับ หรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆ เขียนมานะครับ ที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่นะครับ และนอกจากนี้ทางสื่อมวลชนเสียงสันติยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์นะครับ ที่จะส่งมอบให้คุณผู้ฟังด้วยครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและก็มากด้วยคุณค่าทางปัญญาถ้าคุณผู้ฟังได้อ่านแล้วจะรู้สึกอัศจรรย์ใจนะครับ เรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้ครับ หลังจากที่คุณผู้ฟังเรียนจบบทเรียนแล้วนะครับ ทางเราก็มีใบประกาศนียบัตรมอบให้ด้วย ทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เขียนและก็ส่งมาได้นะครับ ที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  ครับ หรือที่อีเมล วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ครับ คุณผู้ฟังครับ ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติมีของที่ระลึกที่มีความหมายน่ารักน่ารักนะครับ ส่งไปให้สำหรับทุกท่าน ทุกคำถามและทุกข้อความที่ติดต่อเข้ามาครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการปันลักษ์ Sharing Love แล้วนะครับ ผมเอ็มนิรันดร์จันทจร พร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ข้าสรรเสริญพระองค์ สุดชีวิตและหัวใจ ด้วยทำนองและเพลงใหม่ เพราะพระองค์นั้นคู่ควร พระนามเหนือนามใด ทรงฤทธาและเกรียงไกร ฟ้าและดินที่กว้างใหญ่ พระองค์เป็นผู้ครอบครอง จะไม่มี ใคร คนใดหรืออำนาจใด มาทำลายรักของพระองค์ ที่ประทานให้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ จะวันนี หรือวันใดแม้ความกันดาร อันตรายสูงสักเท่าใด ลึกแค่ไหนพระองค์อยู่เหนือกว่า พระนามเหนือนามใด ทรงฤทธาและเกรียงไกร ฟ้าและดินที่กว้างใหญ่ พระองค์เป็นผู้ครอบครอง จะไม่มี ใคร คนใดหรืออำนาจใด มา ทำลายรักของพระองค์ ที่ประทานให้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ จะวันนี้ หรือวันใดแม้ความกันดาร อันตรายสูงสักเท่าใด ลึกแค่ไหนพระองค์อยู่เหนือกว่า จะไม่มี ใคร คนใดหรืออำนาจใด มา ทำลายรักของพระองค์ ที่ประทานให้คนที่พระองค์ทรงเลือกไว้ จะวันนี้ หรือวันใดแม้ความกันดาร อันตรายสูงสักเท่าใด ลึกแค่ไหนพระองค์อยู่เหนือกว่า